นาวาร่าครับผม ผมเติมน้ำยาแอร์ไปแล้วนะทีนี้ มันก็ยังรั่วอยู่ ทีนี้ก็เลย ไปซื้อลูกยางตัวนี้มานะเพื่อนๆนี่ นี่นี่นี่ น้ำมันมันเยอะหมกตรงนี้นี่ที่มันเป็นคราบนี่ครับ นี่ครับมันมาจากตรงนี้นะวิ่งเข้านี้ พอน้ำมันออกมันก็จะเป็นคราบน้ำมันติดอยู่นะครับดำๆอย่างนี้นะ ครับอันนี้น้ำมันแอร์นะ ของนาวาร่า เดี๋ยวเรามาเติม ถึงจุดเติม จุดเติม ตัวนี้วัดความดัน ก็ เดี๋ยว เรามาเติมน้ำยากัน แล้วก่อนอื่นเราจะถอดเปลี่ยนลูกยางกันตรงนี้ถอดนี่ออกมา ครับผมเมื่อกี้ก็ใส่เกือบไม่ได้เหมือนกันนะก็ทำที่บอกกันถ่างเครื่องออกนะมันก็มันก็เข้าพรุบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ใส่เข้าไปในตำแหน่งที่เราถอดออกมาเมื่อสักครู่เนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรเข้าไปข้างในหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเพื่อนนะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะใส่น็อตขันให้แน่นเลยเพื่อน เราก็จะเวกคัม จะใช้แบบนี้นะ มันจะมีสามเส้นด้วยกันนี่ เอาเส้นเส้นริมสุดสีแดงนี่เนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวสีแดงนี้ เอาใส่ฝั่งไฮ คือตัว H นะครับ ฝั่งนี้นะ ตรงนี้ซื้อใน Lazada ได้นะเพื่อน Shopee นี่จะเป็นล็อกล็อกมันเลย เดี๋ยวนะ เวลาใส่เราก็หมุนออกก่อนหมุนออกเสร็จแล้วก็นี่ครับนี่ แล้วกดลงให้ลงล็อกปั๊บแล้วก็ล็อกนี่อยู่แล้วนี้เป็นตัวหมุนแทงหัวศรลงไปนะครับนี่ หมุนแทงหัวศรลงไป ครับเหมือนกัน สำหรับสาย สายริมสุดสายสีเขียวนะครับเราก็จะมา ใส่ฝั่งทางด้าน อ่าโลนะครับนี่ตัว L นี่โล นะ พอเรายัดลงล็อกเสร็จเราก็หมุนนี่เลยนะหมุนให้แทงหัวศรลงไปแน่นๆหน่อยมันก็ดึงไม่ออกแล้ว มีสายสีกลาง <laughs> สายกลางคือตัวนี้นะ นี่เราก็ใส่น้ำยาหรือเวคคัมนะครับตัวนี้ พอระบบเราถอดออกนี้แล้วมันต้องทำการเวคคัมก่อนนะครับ ใช้น้ำยา ไอ้น้ำยาตู้เย็นนะครับ อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ นะครับ ครับเราก็ใส่ไปนี่เลย นี่ครับ สรุปอีกรอบนะ จากเวคคัมเข้าตัวกลาง จากสีแดงไปเข้าไฮ หน้าเก๋ง อ่า ฝาสีเขียวนี้ จะเข้าตัวรู คือตัวเติมน้ำยา เวลาเราเติมน้ำยาเราก็จะหมุนฝั่งนี้เนาะเนี่ย นี้เราจะไปค้ำเราต้องหมุนหมุนก่อน นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จนะครับเข็มก็จะตี ตีกลับนะเพื่อนนะไม่ใช่ตีขึ้นนะ มันจะติดมาเลขศูนย์เนี่ยตรงนี้สามสิบเนี่ย <laughs> เสร็จปลั๊กเสร็จนะครับกด นะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่กันนะ เข็มจะตีลงนะเพื่อนเปิดนี่เปิดให้สุดเลย ปิดนี้ไว้ก่อนกันนะ พร้อมจะดูดดูดดูดเข้าเป็นสุญญากาศนะครับ โอเคสิบห้านาทีแล้วก็ค่อยมาเติมยากันครับ ได้ประมาณสิบห้านาทีผมก็ปิดตรงนี้เนาะปิดให้แน่นเลยนะ นี่ครับมันจะอยู่ที่เลขศูนย์เหมือนเดิมแล้วก็ปิดไว้คำแล้วก็เอาสายไว้คำนี้ใส่ถังน้ำยานะครับ นี่ใส่ถังน้ำยาปื๊ดนี่มานี่มานี่นี่ เข้านี้เข้าตัวกลางนะ แล้วก็เปิดนี่ แล้วก็ไล่ไล่ไล่ตรงนี้ไล่ให้ให้ลมมันออกน้ำยาไล่ลมนะครับ ครับไล่ปื๊ดซีบปิด เดี๋ยวก็เปิดตรงนี้ทิ้งไว้แล้วก็ไปสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถก่อนเอาเกียร์ ผมคาเกียร์ไว้นะปึ๊บ เสร็จแล้วเปิดเอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดเบอร์เปิดให้สุดเลย นี่ก็เร่งให้สุด นี่เร่งไว้นี่แหละเดี๋ยวเราไป เติมน้ำยา ไม่ยากนะเปิดหน้าต่างไว้นะเปิดกระจกด้วย นี่ผมเปิดกระจกไว้นะ เดี๋ยวเราก็อันนี้เปิดปึ๊บปึ๊บเงี้ย เราเปิดเนี้ย ปึ๊บน้ำยาเข็มก็จะตีขึ้นปึ๊บ เข็มตีขึ้นเรานี่เสร็จเข็มก็จะตีลงนะ แล้วก็ เปิดต่อปึ๊ดแล้วมันก็จะตีขึ้น ปึ๊บ แล้วก็ปิด เข็มก็จะตีลง เปิดใหม่ เห็นไหม เหมือนน้ำยาจะน้อยนะตะแกรงถังก่อน มีตะแกรงถังอยู่ครับ มันจะหมดนะครับผม โอ้ทำไมมาได้นิดเดียวเองครับไม่ขึ้นเลย ครับน้ำยาในถังหมดนั้นเพื่อนนะได้แค่นี้เองประมาณสองขีดนะครับจริงไม่ต้องขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะ สองขีดกว่า ก็ได้สองขีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเย็น ว่ามันจะเย็นบ่ ก็เย็นในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เจี๊ยบนะครับเพราะว่ามันไม่เต็มนะ เหมือนมันขาดอยู่ นี่ครับ เปิดเบอร์สาม ไม่เจี๊ยบนะครับ <laughs> ต้องไปเติมน้ำยาแล้วก็มาเติมเพิ่มครับก็เป็นแนวทางแล้วกันนะเพื่อนนะ ปีเติมน้ำยาด้วยตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆอยากเติมก็โอเคเลย นะครับก็ใช้วิธีนี้เทคนิคนี้นะครับ นี่ครับน้ำยาไม่ขึ้นละเพราะว่า น้ำยาหมดครับ น้ำยาในถังผมหมดหมดแล้วนะ แต่มันก็เหลืออยู่หน่อยๆแต่มันก็น้อยมากครับ นี่ครับ แทบจะไม่เข้าละ โอเคนะครับนำมาฝากเพื่อนครับเติมน้ำยารถ นิสสันนาวาร่านะครับก็ประมาณนี้เนาะลองดูครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สุดละสวัสดีครับ